ร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทย โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับกรมการท่องเที่ยว จัดงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งแสนสุขในงาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เพื่อเฉลิมฉลองที่คณะกรรมการมรดกโลกแห่งองค์การสหประชาชาติยูเนสโก ได้ประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสายใหญ่คือ แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลมาบรรจบกันในลักษณะล้อมรอบเมือง โดยมีบ้านเรือนปลูกเรียงรายหนาแน่นอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำ พระนครศรีอยุธยานับเป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองมากที่สุดครั้งหนึ่งในอดีต เป็นช่วงที่อารยธรรมต่างๆได้เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามตระการตา ตลอดจนโบราณสถานอันทรงคุณค่าแก่การอนุรักษ์ โดยคณะกรรมการมรดกโลกได้มีมติรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา โดยได้รับการจัดตั้งให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อยสิบเก้า และได้บันทึกไว้ในบัญชีมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันเป็นที่น่าภูมิใจของคนไทย และควรค่าแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะได้ไปศึกษาเยี่ยมชม นายอภิชาติโตดิลกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จับมือกับกรมการท่องเที่ยวจัดงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งแสนสุข และงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่เก่าแก่และมีเรื่องราวความเป็นมาอันยาวนาน ตลอดจนยังเป็นการส่งมอบความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีอีกด้วยนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับความสนุกสนานในคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังอาทิ แมงปอชนทิชา แชมแชมรำ เป่าเป่าวลี ในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม ต่อด้วยแจ็คธนพล อาภาพรนครสวรรค์ กุ้งสุธิราช ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับชิมอาหารเลิศรสและชมของดีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช็อปสินค้าราคาพิเศษ รวมทั้งยังร่วมกิจกรรมสนุกสนานต่างๆอีกมากมาย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆตลอดงาน ขอเชิญเที่ยวงานชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งแสนสุขและงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมความเป็นไทยให้คงอยู่ตลอดกาล ในวันศุกร์ที่ สิบสอง และเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ณ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเก่า อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อภิชาติโตดิลกเวช จึงขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย